สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ได้ใน YouTube กดติดตามได้ใน TikTok และ Facebook Fanpage นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพรจากพระพิฆเนศหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะมอบหรือบอกกล่าวอะไรกับเรา หรือมีคำเตือนอะไรที่ต้องการจะบอก อันนี้เป็นคลิป random นะคะ ฉะนั้นจะไม่มีตัวเลือกไม่ว่าคุณจะเป็นใครเปิดมาดูคลิปนี้ก็จะได้รับพลังงานด้านดีๆกลับไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่คลิปนี้นะคะ ขอให้คุณทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเราเองเป็นคนกำหนดดวงชะตา ฉะนั้นตรงคลิปนี้เอาเป็นขวัญกำลังใจให้กับตัวเราเองละกันนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าพรจากพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกกล่าวอะไรกับเรานะคะะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ทันทีให้ทุกท่านได้รับฟังคำทำนายนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจารย์มองว่าตัวคุณนะคะจะมีความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณบางท่านนะคะอาจจะมีประสบการณ์ มีเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมามากมายนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเขาเรียกว่าผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่อย่าละทิ้งความพยายามจงมีความพยายามต่อไปนะคะะคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยมากยิ่งขึ้น หรือว่าการเงินของคุณดีมากขึ้น บางท่านอาจจะปลดหนี้ หรือบางท่านอาจจะมีสติในการใช้เงินมากยิ่งขึ้นที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะ คือใช้เงินอย่างมีสติ แล้วอาจารย์เชื่อว่าคุณจะมีเงินเข้ามาอย่างแน่นอน และจงอดทนพยายามนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ได้ดีนะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะได้ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณปรารถนาถ้าอะไรที่มันเป็นของคุณมันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดี มันจะมีเหตุปัดเป่าให้ออกไปนะคะ ช่วงนี้คำเตือนต้องบอกก่อนว่าให้คิดก่อนพูด คิดก่อนทำคิดก่อนแชทหรือคิดก่อนสื่อสารหรือโพสต์อะไรลงไปนิดนึงจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะ แต่ถ้าคุณคิดก่อนมีสติ อาจารย์พูดเลยว่าสิ่งต่างๆดีๆจะเข้ามาแน่นอน เพราะว่าปากของคุณจะพารวย แต่ถ้าพูดดีเข้าตัวพูดไม่ดีก็เข้าตัวฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยละกันนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยเรื่องสติปัญญาความคิด ความอ่านนะคะหรือว่าความจำความคิดสร้างสรรค์ของคุณดีมากนะคะเรียกว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นที่ยอมรับแก่คนรอบข้าง หรือว่าทำอะไรก็มักที่จะรุ่งเรืองมากกว่าเดิมเขาเรียกว่าดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามสดใสสำหรับตัวคุณอย่างมากเลยนะคะใครที่เป็นคนที่หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำหรือเป็นคนที่พยายามดึงสติกลับมาในทุกเหตุการณ์อาจารย์เชื่อว่าพลังงานดีๆหรือพลังงานจักรวาลก็จะส่งมาให้กับตัวเรานะคะเหมือนกฎของแรงดึงดูดคือ law of attraction สิ่งต่างๆดีๆจะเข้ามาตามที่คุณคิดนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณเองนะคะจะมีมิตรภาพที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือว่าเจอคนคอยเมตตานะคะ เรียกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ไปได้ดีดวงปังปุริเย่มากๆเลยนะคะะถัดไปที่อาจารย์เห็นนะคะ อาจารย์จะบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังในด้านต่างๆ อย่างมากเลยนะคะเพราะไพ่ขึ้นคำว่าสมหวังเลยนะคะ หรือว่าโอกาสที่ดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณฉะนั้นกำโอกาสตรงนี้ให้อยู่หมัดนะคะ ที่เหลือคุณต้องอดทนพยายามต่อไปกันเองนะคะ ถัดไปที่อาจารย์เห็นนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่ามีคนมาแอบตกหลุมรักคุณ หรือว่าคุณอาจจะไปแอบตกหลุมรักเขานะคะ แต่ช่วงนี้หัวใจคุณจะอาจจะกระชุ่มกระชวยหัวใจก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีคนที่เรียกว่าศีลเสมอหรือคนที่ถูกตาต้องใจเข้ามาในชีวิตของคุณ เห็นไหมโห เป็นพลังงานที่ดีมาก เป็นพลังงานความสุขใจ มีขวัญกำลังใจเหมือนคลิปนี้ที่อาจารย์ทำนะคะะคงไม่มีเหตุนะคะ ที่จะได้เปิดมาเป็นใบนี้ แต่อะไรที่มันไม่ดีหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกใจเราพยายามปิดหูปิดตาบ้าง เพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะทำให้เราถูกใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกับเราเองนะคะ ก็อาจจะมีคนไม่ถูกใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฉะนั้นไม่มีอะไรที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอให้คุณมองสิ่งดีๆ และอะไรที่มันดีก็เอามาปรับปรุงเท่านั้นเอง แต่ถ้าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนที่มันไม่ดีอาจารย์มองว่าคุณจะมองเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้น และจะสแกนคนออกไปได้ดีมากกว่าเดิม คือเรียกว่าคุณมีประสบการณ์ หรือคุณมีสติในการดูคนออกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปนะคะโอ้โหพลังงานขึ้นคำว่าพรหมลิขิตเลยเนี่ยนะอาจจะเจอคู่หรือเจอเหตุการณ์ดีๆ หรือว่าเจองานที่ถูกใจ เจอที่เรียนที่ดี หรือว่าอาจจะเจอคนดีๆ ในรูปแบบเพื่อนกัลยาณมิตร หรือ ในรูปแบบต่างๆที่มันดี อะไรที่มันมันเป็นของคุณก็จะเป็นของคุณจริงๆจริงบอกตั้งแต่ไพ่พิฆเนศแล้วนะคะเลยบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะสมดังปรารถนาตามที่เราตั้งใจและอดทนมาโดยตลอด ฉะนั้นสิ่งต่างๆดีๆมันไม่ไกลเกินเอื้อมของคุณแน่นอนนะคะเนี่ยพลังงานขึ้นคำว่ามีโอกาสที่จะเตรียมจุดพลุฉลองนะคะ มีโอกาสที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะบางท่านอาจจะแต่งงานมั่นหมายมีงานเฉลิมฉลองก็เป็นได้ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีของขวัญชิ้นโบแดงที่มาเสิร์ฟถึงที่เลยทีเดียวนะคะ และพลังงานสุดท้ายที่อาจารย์เห็นและอยากจะบอกคุณก็คือ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้นะคะะเรียกว่าเจริญรุ่งเรือง มีเงินไหลมาเทมา แล้วก็รวมถึงคุณจะเกิดความมั่นคงในด้านต่างๆ มากๆไพ่เดอะซันเป็นไพ่ตบท้ายสำหรับตัวคุณเลยนะคะ ฉะนั้นขอให้มีความรุ่งเรืองมีความสดใสในชีวิตของคุณมากๆค่ะ ขอให้คุณโชคดีจงมีสติ